Yamaha LEXI สองพันยี่สิบสี่ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เราต้องจับตาดูว่าทาง Yamaha จะนำมาจัดจำหน่ายในประเทศไทยหรือเปล่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ล่าสุดในประเทศเวียดนามได้มีการเปิดตัวเจ้าตัว lexi ไปอย่างเป็นทางการนะ ก่อนหน้านี้จะมีประเทศอินโดนีเซียที่เป็นต้นทางที่ผลิตในรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี ได้เปิดตัวไปในรุ่น lexi นะครับ แต่ล่าสุดเวียดนามก็มีการเปิดตัวไปอย่างเป็นทางการนะครับ เราต้องรอจับตาดูว่าประเทศไทยจะมีการนำมาจัดจำหน่ายในประเทศหรือเปล่าสำหรับ lexi สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับ วันนี้ช่างกิจจะพาไปดูหนึ่งรุ่นที่เราต้องลุ้นกันว่าทาง Yamaha จะนำมาจัดจำหน่ายในประเทศไทยหรือเปล่านะ ต้องรอลุ้นในช่วงท้ายปีนะทุกคนมีลุ้นว่า Yamaha จะนำรุ่น lexi เข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ล่าสุดเมื่อวันที่ หก เดือน หก ต้นเดือนที่ผ่านมาทาง Yamaha เวียดนามได้มีการเปิดตัวน้องใหม่อย่างเป็นทางการนะสำหรับเจ้าตัว lexi นะ วันนี้ช่างกิจจะพาไปทำความรู้จักกันว่าในรุ่น lexi ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี วี วี เอ พร้อมกับระบบเบรกที่เป็น เอ บี เอส เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีสีไหนบ้างรูปลักษณ์การดีไซน์เทคโนโลยีต่างๆ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันนะครับ ในเจ้าตัวรุ่น lexi จริงๆแล้ว Yamaha ประเทศไทยเคยทำการตลาดในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี ไปแล้วนะทุกคน แต่ก็ยกเลิกการจัดจำหน่ายไปนะครับ แล้วก็ไปเปิดตัวอีกทีนึงที่ประเทศอินโดนีเซียก็คือมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี เอาง่ายๆก็คือเครื่องที่อยู่ในเจ้าตัว เอ็น แม็กซ์ เจ้าตัว Aerox นั่นแหละเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี นะครับ แต่อยู่ในร่างของ lexi นะ ตัวนี้ก็อาจจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าในรุ่นที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี แต่ก่อนนะ แต่ก่อนถือว่าในรุ่น lexi เป็นรุ่น Automatic Premium สูงสุดของทาง Yamaha นะทุกคน ก่อนที่จะมีเจ้าตัว Grand Filano มานะ ในรุ่น lexi หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็เป็นหนึ่งรุ่นที่ถือว่าเป็นท็อปสุดของทาง Yamaha แต่ก่อนนะทุกคน แต่ตอนนี้ก็ขยับขึ้นไปอยู่ในรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี แล้วนะครับเดี๋ยวช่างกิจจะพาไปดูการออกแบบการดีไซน์ของเขาก่อนนะทุกคนสำหรับรุ่น lexi นะ ตัวนี้เป็นข้อมูลของเว็บไซต์ของทาง Yamaha ประเทศเวียดนามนะทุกคนไม่แน่นอนไม่แน่ใจแล้วก็ไม่ยืนยันนะว่าจะมีการจัดจำหน่ายในประเทศไทยหรือเปล่านะ แต่ ลุ้นกันนะทุกคนอาจจะเป็นไปได้นะ เพราะว่าในคลาสเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี ในประเทศไทยก็มีการจัดจำหน่ายนะครับ ในการออกแบบการดีไซน์ก็ถือว่าสวยงามนะทุกคนระบบไฟเป็นระบบ แอล อี ดี ทั้งหมดนะตัวนี้ถือว่าเป็น automatic ที่ดีไซน์ที่แปลกนะทุกคนดีไซน์ที่แปลกและก็ดีไซน์ที่โดดเด่นนะ Yamaha ชอบทำรถและก็ทำดีไซน์ที่ถือว่าแปลกนะทุกคนแล้วก็สวยงามแล้วก็กล้าใส่เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมานะทุกคนต้องยอมรับนะทาง Yamaha เขากล้าที่จะตัดสินใจนะครับการออกแบบการดีไซน์ก็ให้ทุกคนดูนะว่าสวยหรือไม่สวยนะครับแต่ช่างกิดบอกเลยว่าก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจสวยเล็กกระทัดรัดนะครับแล้วก็น่าจะคล่องตัวในการใช้งานดีนะครับเดี๋ยวช่างกิจจะไล่เรียงในเรื่องของเทคโนโลยีของเขาก่อนนะทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะสำหรับ Lexi สองพันยี่สิบสี่ นะครับตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะทุกคนตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์อ่าตัวเดียวกันนั่นแหละที่จัดจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยนะปัจจุบันนะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะสูบเดี่ยวนะครับตัวนี้ตัวกระบอกสูบคูณระยะชักก็อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดศูนย์ คูณ ห้าสิบแปดจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะอัตรากำลังอัดก็อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก ต่อหนึ่งนะทุกคนตัวนี้ก็เป็นเครื่องตัวเดิมนะตัวถังน้ำมันตัวนี้สามารถจุได้เต็มที่คือ สี่จุดสอง ลิตรนะทุกคนตัวระบบ การสะเทือนด้านหน้าก็เป็นแบบ telescopic นะทุกคนเป็นกระบอกโช้คหัวตรงสีดำนะครับด้านหลังก็เป็นโช้คอัพเดี่ยวนะทุกคนตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวกระบอก sub tank ให้นะทุกคนก็ ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ในรุ่นท็อปหรือว่าจะได้มาทั้งรุ่นท็อปกับรุ่นไม่ท็อปนะทุกคนอันนี้ต้องรอลุ้นนะถ้ามีการจัดจำหน่ายจะใส่มาในรูปแบบไหนนะครับสำหรับเจ้าตัวโช้คของเขานะครับตัวระบบเบรกให้มาเป็นแบบดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะทุกคนแต่แน่นอนละถ้าเปิดตัวในประเทศไทยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี เนี่ยต้องได้ตัวระบบ เอ บี เอส มาด้วยนะทุกคนอ่าตามกฎหมายที่กำหนดไว้นะจะต้องได้ตัวระบบเบรกที่เป็น เอ บี เอส มาด้วยนะครับตัวระบบไฟไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกไฟหรี่ก็เป็น แอล อี ดี นะทุกคนแต่ไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังก็ยังเป็นหลอดไส้อยู่เหมือนเดิมนะทุกคนอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของเพื่อนๆนะว่าเจ้าตัวหลอดไส้กับหลอด แอล อี ดี เนี่ยมีความแตกต่างกันขนาดนั้นหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องมองดูความเหมาะสมนะครับว่าจำเป็นหรือเปล่าต้องเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ตัวล้อก็ให้มาเป็นล้อแม็กทั้งหน้าและหลังนะทุกคนเป็นแม็กขอบสิบสี่นะครับยางหน้าให้มาเป็นยาง เก้าสิบทับเก้าสิบ ขอบสิบสี่ส่วนยางหลังเป็นยาง หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ ขอบสิบสี่นะครับ น้ำหนักของเขาโดยรวมทั้งหมดนะทุกคนรวมน้ำมันเชื้อเพลิงเต็มถังนะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดกิโลกรัมนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองนะครับสำหรับเจ้าตัว Lexi สองพันยี่สิบสี่ นะการออกแบบการดีไซน์ก็สวยงามนะทุกคนสวยงามแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวดีนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็คือความสวยงามของการดีไซน์การออกแบบนะเครื่องยนต์แน่นอนเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี มีระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ แล้วก็มีเจ้าตัวระบบเบรกที่เป็น เอ บี เอส นะ เอ บี เอส ล้อหน้านะครับแล้วก็ตัวระบบกุญแจ Key Smart ก็น่าจะแยกในรุ่นท็อปกับรุ่นไม่ท็อปนะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Y Connect ได้เหมือนเดิมนะอันนี้ต้องรอข้อมูลยืนยันจากทาง Yamaha อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ามีการจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะแต่เบื้องต้นอยู่ในประเทศเวียดนามก็ จะเป็นพื้นฐานในเทคโนโลยีปัจจุบันอยู่นะทุกคนก็คือเครื่องยนต์ Blue Core หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี ระบบ Stop and Start System กุญแจ Smart Key นะครับแล้วก็ระบบเบรกที่เป็น เอ บี เอส แล้วก็เจ้าตัวเทคโนโลยี Y Connect นะก็ได้มานะครับสำหรับเจ้าตัว Lexi สองพันยี่สิบสี่ นะครับตัวนี้ทาง Yamaha ประเทศเวียดนามได้เปิดตัวไปถ้าช่างกิจจำไม่ผิดนะอยู่ที่ประมาณวันที่ หก เดือน หก ที่ผ่านมานะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับตัวนี้ก็จะแบ่งออกเป็นสองรุ่นนะทุกคนก็สวยงามนะสำหรับ Lexi นะครับใครที่สนใจหรืออยากหาข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของทาง Yamaha ประเทศเวียดนามนะทุกคนก็สวยงามเปิดตัวมาทั้งหมดสองรุ่น หก สีนะครับรุ่นละสามสีนะน่าจะเป็นตัวรุ่นท็อปกับรุ่น รองท็อปนะประเทศไทยต้องรอลุ้นนะทุกคนว่าจะมีการจัดจำหน่ายในประเทศไทยหรือเปล่านะมีความเป็นไปได้นะทุกคนช่างกิจวิเคราะห์นะมีความเป็นไปได้ว่าทาง Yamaha จะนำเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยต้องรอดู ไม่เกินปีนี้แน่นอนนะสิ้นปีนะทุกคนน่าจะเปิดตัวไล่เลี่ยกันกับเจ้าตัว เอ็น แม็กซ์ นะอันนี้ต้องรอลุ้นนะแต่ช่างกิจคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงมากถ้าทาง Yamaha จะนำมาจัดจำหน่ายในประเทศไทยเพราะว่าเครื่องเป็นเครื่องบล็อกหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี ที่มีพื้นฐานมีอะไรที่รองรับอยู่แล้วนะอันนี้ก็เป็นไปได้ง่ายนะที่ทาง Yamaha จะนำเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะครับต้องรอลุ้นกันหนักๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Yamaha LEXI นะครับวันนี้ช่างกิจก็มาอัปเดตข้อมูลรุ่นรถให้ทุกคนดูนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนนะครับใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างกิจด้วยนะครับกดติดตามให้ช่างกิจด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Max power. Bigger, bolder, faster. Ooh, I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster. Maximum. Um. Maximum. Um. Maximum. Maximum. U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 m. Going to the maximum. Um. Bigger, bolder.